เรณูนคร ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหมไว้ผมมวยสวยเพลิดพลิ้ง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เพลงหนาวลมที่เรณูขับร้องโดยศรคีรีศรีประจวบ คำร้องทำนอง ครูสุรินทร์ภาคสิริ บันทึกเสียงครั้งแรก ราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ครูสุรินทร์ภาคสิรินักแต่งเพลงชาวอำนาจเจริญ เข้ามาอยู่กรุงเทพ เป็นนักแต่งเพลงประจำห้างแผ่นเสียงกรุงไทย วันหนึ่งครูไพบูลย์บุตรขัน พานักร้องหน้าใหม่ ชื่อศรคีรีศรีประจวบ มาสังกัดห้างแผ่นเสียงกรุงไทย ครูไพบูลย์มอบหมายให้ครูสุรินทร์แต่งเพลงให้ศรคีรีร้องสักสองสามเพลง ครูสุรินทร์จึงให้ศรคีรีร้องเพลงให้ฟัง ครูสุรินทร์พบว่าเสียงศรคีรีหวานใส ร้องเสียงสูงได้พริ้ว ครูสุรินทร์จึงคิดแต่งเพลงแนวหวาน เศร้า จีบสาวสวยในบรรยากาศที่โรแมนติก คืนนั้นอากาศหนาว ทำให้ครูสุรินทร์นึกย้อนไปถึงบรรยากาศ งานนมัสการพระธาตุพนม เห็นภาพสาวสวย สาวภูไทยแห่งอำเภอเรณูนคร มาฟ้อนมารำ สาวภูไทยที่เห็นผิวขาว รูปร่างเพรียวบาง ไว้ผมมวย นุ่งชุดประจำถิ่นเป็นผ้าสิ้น สวมเสื้อแขนสามส่วนสีเดียวกัน มีแถบสีแดงเป็นเอกลักษณ์ สาวเหล่านี้ฟ้อนภูไทยได้สวยงามเป็นที่ประทับใจ ครูสุรินทร์เคยทราบมาว่า ประเพณีอย่างหนึ่งของชาวภูไทย คือการเชิญชวนให้แขกมาเยือน ร่วมดูดอุในไหเดียวกัน ครูสุรินทร์ใช้แรงบันดาลใจจากการพบสาวภูไทยในครั้งนั้น มาแต่งเพลงให้ ศรคีรีศรีประจวบเป็นผู้ร้องไว้ชื่อเพลง หนาวลมที่เรณู ทั้งที่ตัวเองไม่เคยไปเรณูนครเลย ครูสุรินทร์ต่อเพลงนี้ให้ศรคีรี ในระหว่างเดินทางจากกรุงเทพไปช่วยงานบวชครูพงศักดิ์จันทรุขาที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรคีรีร้องเพลงนี้ได้หวานไพเราะมาก จึงเป็นที่มาแห่งเพลงหนาวลมที่เรณู เมื่อฤดูหนาวมาคราใดต้องได้ยินเพลงนี้ คิดถึงเพลงนี้ บรรยากาศนี้ต้องมอบให้ศรคีรีศรีประจวบ